ทีนี้ ไปจะบอกว่า เราอย่าไปหลงระเริงในบ้านหรือสุหรูของผู้ชาย เราอย่าหลงระเริงใน ความรวยของผู้ชายนะคะ ที่สำคัญเนี่ย เราต้องทำความเข้าใจไว้ว่า ถ้าหมดรักกันปุ๊บ ทุกอย่างเป็นโมฆะจริงๆ เราต้องยอมรับนะคะ อันนี้ไปต้องขอโทษด้วย ต้องขอกราบขออภัยด้วย ถ้าไปตรงกับชีวิตมาดามท่านใด ไปไม่ได้มีเจตนานะคะ ดูเจตนาของไปก่อนเวลาไปพูด หรือว่าอิจฉาชีวิตใครนะคะ ที่เป็นมาดามฝรั่ง โอเคค่ะ เรื่องต่อไปนะคะ เดี๋ยวไปจะเอาอัดความรู้ให้แน่นๆสักหน่อยสำหรับท่านที่อาจจะคิดไม่ได้ ท่านที่ทราบแล้วก็คือไม่เป็นไรนะคะ อาจจะพูดเรื่องแบบ อะไรที่ท่านทราบแล้ว มันก็จะดูเหมือน ไร้สาระอย่างนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่จะเป็นวิทยาทานสำหรับท่านที่ เริ่มจะเดินสายฝอค่ะ คือไปเนี่ยมองเห็นว่าการที่เราจะต้องมีแฟนเป็นฝรั่ง แล้วก็อยู่ไกลบ้านไกลเมือง มันเป็นอะไรที่ ไปไม่ชิน หลายคนอาจจะอยากจะอยู่เมืองนอก อาจจะอยากย้ายประเทศไปเข้าใจนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่เข้าใจ แต่ว่าไปในฐานะที่อยู่เมืองนอกมาแล้ว ไปคิดว่ามันไม่ค่อยสะดวกสบายในความคิดของไปเองนะคะ 10 ปีนะคะ เกือบ 10 ปีอยู่ยุโรปนะคะ ไปประเทศนู้นประเทศนี้ไม่มีปัญหา ไปก็ถือว่าอยู่อย่างสะดวกสบาย ไม่มีการขัดเขินอะไรนะคะ ไม่ได้ไปใช้แรงงาน ไม่ได้ไปใช้ความทุกข์อะไร แต่ถึงกระนั้นนะคะ ไปยังจะบอกว่า มันไม่ค่อยสะดวกสบายหลายอย่าง อย่างเช่นว่าไปจะไปโรงพยาบาลตอนนี้ไปก็ไปไม่ได้นะคะ จะไปปุ๊บก็ไปไม่ได้ ไม่ได้พูดถึงโควิดนะคะ หมายถึงทั่วไป หมายถึงวันไหนที่สถานการณ์ปกติ ถ้าจะไปโรงพยาบาลเนี่ยก็ไม่ได้ง่ายๆ ก็ต้องโทรนัดหมอบ้าน เพื่อนบางคนนี่เป็นไส้ติ่งนะคะ เจ็บท้องจะตายอยู่นะคะ ต้องได้บินกลับมาเมืองไทย เกือบตายค่ะ เพราะว่าหมอก็จะอันนู้นอันนี้ต้องนัด คือมันแบบไปก็เลยมองเห็นว่าอ๋อมันลำบาก และไปเนี่ยมันก็ไม่ได้สนุก เราก็อยู่ดีกินดีมันสนุกอยู่แค่ตรงนั้น ไม่สนุกในที่นี้ก็หมายถึงว่า เวลาเราเดินไปในเมือง ไอ้พวกคนดำพวกนู้นพวกนี้มันก็จะเหยียดเอเชียเหยียดแบบเหยียดชิบหายวายป่วงเลย ไม่เหยียดจริงนะ ขนาดว่าเราเป็นนักเรียนนะเราไปเดินเข้ามหาลัยอย่างนี้นะ อ๋อ ก็เหยียดเหยียด บางคนก็ชอบเรามาขอเบอร์เรานู่นนั่นนี่พวกต่างชาติพวกอะไรเงี้ยก็มีอีกไม่น้อยนะคะ ที่ฝรั่งเขาไม่ได้ชอบคนผิวเหลืองเลย คนเอเชียเรา ไม่ได้อยู่ลำบากนะในความคิดของเรานะ
ทำงานก่อน แต่ทำงานได้เงินดีอีหลีแม่นค่ะวัชรี
ใช่ค่ะ ถ้าเราไปขุดทอง เรารีบไป ไปขุดทองไปเอาเงินเอาทองเอาคำเนี่ย